คร่าวสี่บทของต้านพญาพรหมโวหารนะครับ มาเถิงบทตี้ 4 ต๋อนตี้ 11 แล้วนะครับ วันนี้จะมาอ่านแบบภาษาล้านนาเก๊าเหง้าหื้อดูนะครับ ว่าลองเอาไปเปรียบเทียบกั๋นดูนะครับ กับภาษาปริวรรตแบบตี้ 2 และแบบตี้ 3 นะครับ ว่าแตกต่างกั๋นอย่างใดนะครับ ก๋านอ่านนั้นก็จะต้องเป๋นไปต๋ามกฎเก๋ณฑ์และหลักก๋านของภาษาล้านนาทุกประก๋านนะครับ บ่มีข้อยกเว้นใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ เจิญติดต๋ามรับฟังได้เลยนะครับ สองฮักกั๋น มัดมั่นกิ่วแค้ว ป้อยบิดจากเบื้องคืนคาย ตั้งแต่น้องจากห้องหนีหาย บ้านสันคอกควาย ปี้บ่แหนมเข้า หล่อนปี้ไปก๋าย บ่หันหน้าเจ้า จักจ๋วางเมาวิน นิ่งล้ำ ลวดบ่ไปก๋าย ไก๋ใก้แถมซ้ำ แดนแต่หั้นเน่อนาย ห้องนึ่งนั้น ปูนผิดอายหลาย ฝูงญิงจาย หลวงหลายเปื้อนบ้าน จักหยอกจิกั๋น เนืองนั้นเล่าต้าน จุนปากตวย กวักจี๊ ว่าเมียละผัว เก็บตั๋วซ่อนลี้ หนีวิ่งพ่ายเสียเมือง ยังเมากุ้มกว่า บ่เพิดอายเหลือง อดสาตวยเนือง แว่แวะมาได้ ปูนดีอายต่าง รำคาญใจ๋ใบ้ กั๋วเขาฮ่ำไห้ดังนี้ กองปี้หื้อหลัง ปากั๋นกวักจี๊ บุยปากซุ่มตวยจาย แดนแต่นั้นปี้บ่ไปก๋าย จ๋วางเมาไม้ แล่นเหนือหกใต้ นั่งไหนก็เหงา เซาไหนก็ไห้ สืบวันไป สืบมื้อ บ่กึ๊ดตางขาย อุบายจ่ายซื้อ บ่จ๋งใฝ่เอื้อ เงินคำ ปี้ทงกำตุ๊ก อยู่ไปต๋ามกำ บำเป็งธรรม จ๋ำศีลแปดห้า ผาถนา ขอได้หันหน้า อย่าใครคลา คลาดว้าง